ชาวราศีกุมทุกท่านวันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคย กับช่องของเรานั้นก็คือช่องของต้นไทรใหญ่ให้โชค เหมือนเดิมนะครับการทำนายทายทักของดวงชะตาของชาวราศีกุมในช่วงนี้ เราจะมาดูจากตำราของโหราศาสตร์ไทยว่า จะมีการโคจรโยกย้ายชาวราศีกุมนั้นจะมีการกระทบกระเทือนอย่างไรกันบ้างในเรื่องของดวงดาวต่างๆจะมีการโยกย้ายเราจะใช้ตำราของโหราศาสตร์ไทยมาทำนายในการเปลี่ยนแปลงของชาวราศีกุมทุกท่านนั้นให้รับรู้ว่าในช่วงนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างชาวราศีกุมราศีของท่านจะดีหรือว่าจะมีโชคมีลาภหรือว่าจะยังไม่ค่อยดีเท่าไรนักเพราะฉะนั้นเราก็จะมาฟัง เราจะมาหยิบยกขึ้นมาตั้งแต่เดือน พฤษภาคมจะทำให้ดวงชะตาของท่านนั้นเป็นอย่างไรเราก็จะมาพูดถึงชาวราศีกุมกันก่อนว่าเป็นอย่างไรจะดีหรือไม่ดีในช่วงต่อไปนี้ การ จะมาพูดถึงในช่วงของ เรื่องของที่ไม่ดีกันก่อนนับตั้งแต่ภายในวันที่เจ็ด พฤษภาคมนี้นั้นจะเป็นอย่างไรภายในวันที่เจ็ดพฤษภาไปถึงวันที่สิบสี่พฤษภานั้น ดาวพระอาทิตย์ก็จะโคจรเข้าไปอยู่ในราศีพฤษภ จะมีการโคจรโยกย้ายจะทำให้ชาวราศีกุมนั้น ทุกท่านมีการกระทบกระเทือนกันจะมีเหตุที่ต้องระมัดระวังกันได้ในช่วงนี้ ก็ขอให้ชาวราศีกุมทุกท่านมีการระมัดระวังในด้านของทรัพย์สิน หรือสิ่งของที่มีค่าอาจจะมีการที่เรียกว่าสูญหายหรือว่าหาไม่เจอกันได้ในช่วงนี้บางท่านก็ให้ท่านระมัดระวังสำหรับคนที่ร่วมทำงานอยู่กับเรา หรืออีกอย่างหนึ่งเช่นลูกๆหลานๆนั่น อาจจะนำเอาเรื่องเอาราวที่อยู่นอกบ้านเข้ามาหาตัวเรา จะทำให้เรานั้นต้องปวดหัวเกี่ยวกับเรื่องลูกๆหลานๆในช่วงนี้ก็ขอให้ท่านดูแลเขาบ้างคอยระมัดระวังอย่าให้เขาไปทำอะไร ที่เรียกว่าผิด หรือว่าทำแล้วเกิดการยุ่งยากเดือดร้อนมาถึงตัวเราให้เราหมั่นดูแลเขาบ้างในช่วงนี้ก็ถือว่า ต้องระมัดระวังให้ให้ดีและอีกอย่างหนึ่งคนที่แปลกหน้า เราก็อย่าไปไว้ใจเขาเขาอาจจะพูดจาดีกับเรา จะทำตีสนิท เชื่อใจเราจะทำให้เรานั้น มั่นใจในตัวเขาแต่ต่อมาเขาอาจจะทำไม่ดีกับเราอาจจะ ทำโน่นทำนี่ให้เรานั้นต้องเสียความรู้สึกเพราะฉะนั้นอย่าไปไว้ใจคนภายนอกในช่วงนี้ ในช่วงของวันที่สิบสามไปถึงวันที่สิบเก้าพฤษภาคมนั้นถ้าหากว่าท่าน จะทำอะไรให้ระมัดระวังอันตรายหรืออุบัติเหตุอาจจะเกิดขึ้นกับท่านได้ ในช่วงนี้ก็ขอให้ท่านที่ทำอะไรก็อย่าประมาทถ้าหากว่าเราไม่ประมาท เหตุการณ์ร้ายๆนั้นก็อาจจะไม่เกิดขึ้นกับเราได้หรืออาจจะเกิดขึ้นได้จากหนักก็กลายมาเป็นเบา ถ้าหากว่าเราไม่ประมาทก็อาจจะไม่มีเกิดขึ้นกับเราในเรื่องของโชคลาภ ในช่วงนี้ก็ถือว่าโชคลาภของชาวราศีกุมนั้น ยังไม่ค่อยมีแต่พอถึงวันที่ยี่สิบแปด พฤษภาคมไปแล้วนั่นดวงดาวพระรหัสนั้นดาวพระรหัสนั้นก็จะย้ายเข้าสู่เรือนสุภะ ในช่วงนี้ก็จะทำให้ชาวราศีกุมนั้นทุกท่าน จะมีโชคมีลาภจะได้ลืมตาอ้าปากกันบ้างในช่วงนั้นจะรับสิ่ง ดีๆเข้ามาทดแทนสิ่งร้ายๆสิ่งร้ายๆก็จะได้ผ่านจากชีวิตของเราไป เราก็จะได้สิ่งดีๆเข้ามาในด้านของการงานก็ถือว่างานที่ท่านทำนั้นทุกสิ่งทุกอย่าง ก็ลงตัวได้ดีจะมีคนคอยมาสนับสนุนเกื้อกูลเราไม่ว่าเราจะทำงานอะไร เราก็จะได้ผลสำเร็จในช่วงนั้นงานทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นงานหนักหรือว่าจะเป็นงานเบาเราก็ทำได้ งานเร่งด่วนก็มีในช่วงนั้นเราก็ทำได้ก็ถือว่าตัวของเรานั้นก็เรียกว่ามีประสบการณ์ที่เรียกว่าแก้ไขเหตุการณ์ในเฉพาะหน้าได้ สิ่งที่มีอุปสรรคอะไรนั้นก็สุดที่จะมาก้ำกายเราได้เรามีความเรียกว่าพอมีความรู้บ้างแก้ไขสถานการณ์ได้ในช่วงนั้น ในด้านของการเงินชาวราศีกุมนั้นก็ถือว่า อยู่ในเกณฑ์ที่ดีท่านมีทรัพย์มีสินอยู่แล้ว หรือว่าต่อไปนี้ก็จะมีรายรับมีเงินเข้ามาหาท่าน เงินทุกสิ่งทุกอย่างทุกบาททุกสตางค์นั้นก็ถือว่ามาจากน้ำพักน้ำแรงของท่าน ท่านทำอะไรไว้ในช่วงก่อนนั้นก็จะมีผลประโยชน์มาตอบแทนตัวเราถ้าหากว่าเราเคยไปลงทุนร่วมกับคนโน้นบ้างร่วมกับคนนี้บ้าง เงินทุนที่เราไปลงนั้นก็จะหมุนเวียนมาหาตัวเราก็ถือว่าเราจะทำอะไรในช่วงนี้ก็เรียกว่าเงินทองเข้ามาหาเราอยู่ตลอดในช่วงนี้ จะหยิบจับอะไรก็จะมีความสำเร็จสิ่งที่เลวร้ายนั้นก็จะคลี่คลายหายไปหมดก็ถือว่า เป็นโอกาสทองของชาวราศี กุมในช่วงนี้ในด้านของโชคลาภก็ถือว่า ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ไปแล้วก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีท่านจะมีโชคมีลาภบางท่านนั้นก็จะได้ลาภ ที่เรียกว่ายังไม่รู้ตัวบางท่านนั้นก็จะได้ลาภมาจากทางไกล อาจจะมีคนที่อยู่บ้านไกลหรือว่าทางไกลอาจจะมามอบสิ่งของหรือว่ามามอบโชคลาภให้กับท่านโดยที่ท่านไม่รู้ตัวก็เป็นไปได้หรือท่านอาจจะได้ลาภจากความที่เรียกว่าความขวัญหรือว่าลาภที่มากับในความมืดก็ถือว่าเป็นโชคลาภอีกอย่างหนึ่งบางท่านก็ได้ลาภจากตัวเลขต่างๆไม่ว่าจะเป็นตัวเลขทะเบียนรถหรือว่า ทะเบียนบ้านหรืออายุของท่าน เลขที่เป็นมงคลทุกสิ่งทุกอย่างจะอยู่รอบๆตัวของเราก็ถือว่าเป็นลาภอีกชนิดหนึ่ง และมาดูในด้านของความรักชาวราศีกุมกันบ้างท่านที่มีคู่ในช่วงนี้ ก็จะมีความสุข ที่ดีบางท่านนั้นก็ ยังไม่เคยมีบุตรไม่เคยมีธิดาในช่วงนี้อยู่กันมาหลายสิบปียังไม่มี แต่ต่อจากนี้ไปก็ถือว่าท่านจะได้บุตรหรือว่าได้ธิดาเพราะว่าโอกาสที่ดีท่านมาถึงแล้ว ท่านที่มีสมาชิก อยู่ ก็จะมีเพิ่มขึ้นมาอีกก็ถือว่าท่านจะมีการที่เรียกว่าโชคดีถ้าหากว่าท่านยังเป็นโสดท่านใดที่คิดจะมีคู่ในช่วงนี้ ก็ขอให้ท่าน คิดดูให้ดีๆเสียก่อนเพราะในช่วงนี้ จะมีคนบางคนที่ไม่จริงใจกับเรา จะมาคบค้าสมาคมกับเราเพื่อหาผลประโยชน์อาจจะเป็นได้เขาอาจจะไม่จริงจังอะไรกับเราเพราะฉะนั้นถ้าให้ เรา เลือกเขาเป็นคู่เราอย่าไปเลือกจะดีกว่าเราถอยห่างให้ไกลไว้ จะเป็นการดีในช่วงนี้ก็ถือว่าต้องดูใจกันไปก่อนถ้าหากว่าใครมาเสนอตัวหรือว่ามาขอความรักจากเราถ้าหากว่าเราเห็นท่าไม่ดีก็บ่ายเบี่ยงไปก่อนเพราะฉะนั้น อย่าเพิ่งจะมีคู่จะดีกว่าในเรื่องของสุขภาพของท่านในช่วงนี้ชาวราศีกัน ชาวราศีกุมทุกท่าน ก็ขอให้ท่านระมัดระวังในเรื่องของการที่เรียกว่า ไปโน่นไปนี่ท่านระมัดระวังอาจจะมีการไปติด เชื้อหรือว่าติดโรคอะไรมาก็ได้เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ท่านอย่าประมาทในเรื่องของความปลอดภัยเกี่ยวกับสุขภาพพรรณนามัยของท่านชาวราศีกุมทุกท่านในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านจะเดินทางไปทางไหน ถ้าหากว่าท่านใช้รถใช้ถนนนั้นก็ขอให้ท่านระมัดระวังให้ดีอาจจะเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับตัวท่านได้ในช่วงนี้ก็ขอให้ท่านระมัดระวังถ้าหากว่าท่านไม่ประมาทก็จะไม่มีการเกิดขึ้นได้สำหรับ ท่านที่สูงอายุถ้าหากว่าท่านมีโรคประจำตัวอาทิเช่นความดันเบาหวานหรือว่าไขมันปวดเข่าปวดแข้งปวดขา อันนี้ต้องคอยระมัดระวังให้ดีเพราะอาจจะเกิดขึ้นได้ สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศีกุมทุกท่านให้ท่านระมัดระวังในช่วงนี้ ก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับฟังคลิปของเรานั้นถ้าหากว่าท่านเข้ามาใหม่ๆก็อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามเขาไว้ เพื่อเราลงคลิปใหม่ๆอีกเราจะได้มาพบกันก็ขอให้ทุกท่าน ที่ฟังคลิปของเราจนจบนี้จงโชคดีมีความสุขนึกคิดสิ่งไรให้ท่านได้ดังสมความมุ่งมา่ปรารถนาด้วยกันทุกคน สวัสดีครับ